สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าว ไกรศร ดั้มซิ่งครับ สวัสดีตอนบ่ายๆครับ หลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จครับ ย้ายเจ้าสนี เอส วาย หนึ่งสามห้า มาลงงานที่บ้านบ่อดอกซ้อนครับ เพราะว่าลูกค้า โทรมาตาม เยอะเลยครับ ว่าเมื่อไหร่จะเข้าบอดินครับ เพราะว่า ยังไม่ได้เข้ามาใกล้โซนนี้ครับ เก็บงานบ้านสองคอนเสร็จก็เลยย้ายเข้ามา งานไม่เยอะหรอกครับ งานประมาณห้าสิบกว่าเที่ยวครับ แต่ว่าจะทำให้มันเสร็จ ภาคภาคบ่ายนี้เลยครับห้าสิบเที่ยวรถวิ่งห้าคันครับ ตอนนี้มีอยู่สี่คันครับตอนนี้ อีกห้าคันกำลังมาครับ ซ่อมรถเพิ่งเสร็จครับ เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้วิ่งครับเมื่อวานเพราะว่าผมเอารถเข้าศูนย์ครับเมื่อวาน ส่วนแมคโครก็เป็นเดอะจิ๋วขับขับรอครับหนึ่งวัน ครับหน้าดินสวยๆครับลอกหน้าครับ ฝุ่นตลบเลยครับ หน้าดินสวยๆครับ จะมีที่ลงอยู่ เสร็จไปแล้วหนึ่งที่ครับ ที่แปลงที่สองเรากำลังลงครับแปลงนี้เยอะนะครับสามสิบเที่ยวครับแปลงนี้ แปลงนี้สามสิบเที่ยว แล้วก็อีกอีกหนึ่งแปลงก็ประมาณสิบกว่าเที่ยวครับ จะเก็บวันเดียวให้มันเสร็จครับ ก็วิ่งไกลนะครับประมาณสี่โลครับไปกลับ ไปกลับประมาณสี่โล ตามก็ลงมาหมดแล้วครับหลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จครับ ก็สวัสดีไปยังสายจกสายเททุกทีมงานครับแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ ครับเต็มแล้วครับนาตี้ เอารถเข้าศูนย์ไปแต่งให้ใหม่ครับ เบรกมันมีเสียงดังเวลาเหยียบเบรกมันมีเสียงร้องติ๊ดๆครับก็เลย เอาไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยครับก็ทำเยอะอยู่ครับเมื่อวาน เบาตัวเลยครับเมื่อวาน เมื่อวานนี้ก็เขาทำให้ เปลี่ยนซีลล้ออัดเจลบีลูกปืนล้อครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์ครับเมื่อวานก็ ทำชุดใหญ่เลยครับเมื่อวาน อ่า ไม่เป็นไรครับ เราใช้เขาเราก็ต้องซ่อมบำรุงรักษาเขาครับเขาจะได้อยู่กับเราไปนานๆครับ สำหรับเจ้า เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบ นัตตี้ครับ แล้วก็หาเอาใหม่ครับลุยงานต่อ ลูกค้าก็เข้าคิวไว้ เยอะอยู่ครับ ก็เก็บไปทีละคิวครับ ครับหน้าดินสวยๆครับนี่ครับ เอาไปปลูกหญ้าเอาไป ทำสนาม เด็กเล่นครับ ทำสนามฟุตบอล ครับ มาดินสวยๆงามๆเลยครับ คันนี้จะเป็นรถเสียชาญครับ ใส่ รถไถสงสัยจะไปกับนัตตี้ครับรถไถ เจ้าของที่ ทำนานี่ครับ ลอกเป็นแปลงใหญ่เลยครับ ครับเต็มแล้วครับเสียชาญ หน้าดินสวยๆครับ ต้องการหน้าดินสวยๆทักแชทผมมาได้ครับ ที่ Facebook หรือว่าจะโทรมาโดยตรงก็ได้ครับ ครับลอกหน้า ก็ประมาณห้าสิบเส้นครับ ก็บ่อนี้ก็ดินก็เยอะอยู่ครับ ลอกให้มันเท่าตรงนี้ครับตรงที่ของเขาที่เขาลอกก่อนครับ ครับ ต่อด้วยเดอะจิ๋วครับ ตักดินทรายก็เต็มเร็วอยู่ครับ นะครับ อุ้มแบบสุดส่วนเลยครับ นะครับหน้าดินสวยมากเลยครับหน้าดินนะครับ สวดพุ่งกีเลยครับ สวดแปลว่าอะไรสวดก็แปลว่า สวดแปลว่าอะไรครับสวด สวดก็แปลว่ามันโนนโจโก้นั่นแหละครับนี่ครับสวดโจโก้นี่ครับ แปลว่าอัดได้เต็มที่ประมาณนั้นครับ เพราะว่าภาษากลางผมก็ไม่สันทัดเท่าไหร่ครับ ครับ ใส่ห้าหกปุ้งกีก็เต็มที่เลยครับนี่ครับ เมื่อวานนี้รถดำวิ่งสามคันครับหยุดสองคัน ว่าเดอะจิ๋วก็ หยุดจากรถดำก็มาขับแมคโครครับก็เลยได้จอดครับรถเดอะจิ๋ว รถผมก็จอดอ้าวขึ้นไหมครับ อ่า นึกว่าจะได้เสียดากครับเดอะจิ๋ว เสียดากเลยครับเดอะจิ๋ว ร้อยยี่สิบแรงม้าครับเจ้า เอ็น พี อาร์ ต่อด้วยรถเท่าแกครับ ทีมงานนี้ใส่ดินเยอะครับทีมงานนี้ เอาใจลูกค้างานก็เลยเยอะกว่าเพื่อนครับในโซนนี้ เท่าแก่บอกว่าใจแลกใจไปเลยครับ ครับ สามสี่ปุ้งกีก็ ใกล้เต็มแล้วครับ เพราะว่าตักดินทรายมัน <coughs> มันก็อุ้มได้เยอะครับ นี่ครับ ฝุ่นตลบเลยครับ ครับเต็มแล้วครับเท่าแก่ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องบ่าว ไกรศร ดั้มซิ่งด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ